สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีวันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ต้องการรถไปใช้งานในครัวเรือนนะครับหรือว่าเอาไปตัดหญ้าใช้ดันดินดันสวนนะครับรุ่นนี้เป็นรถสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที เรียกได้ว่าเป็นรุ่นนิยมใช้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับอันดับหนึ่งเลยของทางร้านในปีนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหลายๆบ้านนะครับเลือกใช้กันนะครับราคาพิเศษนะครับราคาประหยัดเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีสามร้อยกมนะครับคันนี้สภาพยางเดิมๆประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถเช็คเก็บงานทำสีใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวไฟเลี้ยวไฟหน้ากระจังหน้าพวกสีบอดี้นี่เก็บใหม่ทั้งหมดครับมาพร้อมกับท่อลั่นทุ่งหนึ่งใบนะครับก่อนรีวิวการทำงานหน้างานจริงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมลงไปไถไปดันด้านล่างนะครับให้ดูสภาพรอบๆคันแล้วก็สตาร์ทเดินหน้าถอยหลังที่ลานปูนก่อนนะครับอ่ะมาดูนะครับ สภาพรอบๆคันนะครับรถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานครับ กับปีรถนะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ อ่า วนรอบๆคันครับคันนี้มาพร้อมกับผานห้านะครับผานห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับผานห้าใบยี่สิบสองนิ้ว ผานก็ถือว่าสวยครับยังใช้งานได้อีก สองสาม ปีนะครับยาวๆถ้าไม่โดนหินนะครับ ชุดท้ายนะครับตัวนี้จะมีแขนลากพ่วงมาพร้อมนะครับเพลาทงเพลาท้ายนะครับจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับอ่า ไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายไฟสปอตไลท์นะครับปลังเครื่องมือนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด นะครับของเหลวนะครับรอบคันเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ สีสติกเกอร์นะครับ ศูนย์เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับราคาเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทราคานี้คุ้มๆนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะครับเดินหน้าถอยหลังบนลานปูนให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนแล้วถึงลงข้างล่างนะครับ นิ่มๆครับ พวงมาลัย power นะครับ อ่าแน่นๆนะครับพวกบูชคันหน้าลูกหมากนะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สวยมีดครับดูหางครับ อ่าหางขึ้นลงปกตินะครับ ไปด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสองเพลาขับสี่เฟืองท้ายถือว่าไม่หอนนะครับ ฐานลงลึกเลยนะครับ ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับจะอยู่กับมือกล้องนะครับไมค์อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่กับที่ผมนะครับก็ทดสอบนะครับหน้างานจริงหน้าแปลงจริงให้กับลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ อ่าดูโฟร์วิวครับ ระบบขับสี่นะครับ แถมนิดนึงครับ ควันนะครับสังเกตที่ควันควันจะไม่ขาวไม่ไหลนะฮะ อ่านะครับดูเพลาปั่นท้ายครับ อ่าระบบไฟนะครับไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ต่างๆติดปกติทั้งหมดนะครับ อ่ามาดูไมล์ชั่วโมงครับขึ้นปกตินะครับเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถือว่า คันนี้พร้อมใช้พร้อมลุยเลยนะครับก็จะมี อ่านะครับพวกพวกควันนะครับออกจากเขาควายหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสีที่พ่นใหม่นะครับ น้ำนะครับไม่ดันนะครับชัดเจน อ่าดูเครื่องยนต์นะครับ อ่านะครับชัดเจนชัดเจนนะครับ สวยๆพร้อมลุยนะครับกับ สามหกศูนย์แปด ดี ที รุ่นขายดีนะครับใครไวใครได้ครับ สองแสนแปดหมื่น บาทขายเป็นเงินสดนะครับไม่มีผ่อนดาวนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ เอฟ ซี ทางภาคใต้นะครับทางฝั่งสปป.ลาวภาคเหนืออยากได้รถกับเราไว้ใช้งานนะครับเรามีบริการจัดส่งนะครับโดยทีมขนส่งของเราเองนะครับเรามีสไลด์ออนจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับสนใจฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง หากใครที่ต้องการโอนมัดจำออนไลน์เข้ามานะครับโอนมัดจำเข้าบัญชีบริษัทณัฐแทรกเตอร์เซอร์วิสแอนด์ซัพพลายอย่างเดียวนะครับซึ่งจดทะเบียนรับรองบริษัทเรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับในการเอารถคันนี้ไปหลอกขายหรือแอบอ้างนะครับคันนี้ราคา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับขอบคุณครับ